เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมแถบภาคอีสาน หรืออุบลราชธานีมั้งที่กำลังท่วมอยู่ในขณะนี้นะครับ
หลายจังหวัดในแถบภาคอีสาน
หลายจังหวัดเลยนะแต่ ทราบว่าอุบลนี่จะโดนหนักหน่อย
แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ครอบคลุมหลายจังหวัดเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ภาคอีสานอย่างเดียวตามที่ผมได้ทราบข่าว
ครับ
ทางจันทบุรีระยองอะไรทางนู้นก็โดนอ่วมมันเนี่ยนะตราดด้วย
ครับเห็นว่าน้ำตกพลิ้วอะไรอะไรก็โดน
ก็โดน เยอะเหมือนกัน
ทีนี้จะอยากถามว่าในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ กับ ต้องยอมรับว่าคนส่วนมากไม่ใช่มุสลิมมุสลิมสามารถจะบริจาคเงินได้ไหมบริจาคอะไรอะไรช่วยเหลือได้ไหม
อาจารย์อามัดเราต้องพูดถึงสองทางด้วยกัน
อืม
ถ้าเขา เกิดวิกฤต
อืม
เราไปช่วยเขา
อืม
และถ้าเราเกิดวิกฤตเขามาช่วยเรา
เอาก็ได้ที่เวลาเราวิกฤต
ฮะหรือเราบอกว่า
เวลาเราแย่ไม่มีใครแล้วก็เอาน้ำมาให้กินน่ะ
หรือเราบอก เราช่วยเขาไม่ได้แต่เวลาเราจะเอา
อืม
ให้เขามาช่วยแต่เวลาถึงเขาเราไม่ช่วย
มันก็เห็นกับตัวเกินไป
ได้ไหม พี่น้องต้องแยกให้ออกระหว่างเรื่องของศาสนากับเรื่องทางมุอามาลาตทางเรื่องทางดุนยา
ครับ ของ สังคม
เรื่องทางสังคมต้องแยกให้ออกถ้าเรื่องของศาสนาเนี่ยเราเอาไปคละเคล้ากันไม่ได้
อืม อืม
ศาสนาใครก็ศาสนามัน
อืม
อย่างเช่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกละกุมดีนุกุมวะลียดีนในท้ายซูเราะห์อัลกาฟิรูนเป็นเหตุการณ์ที่นบีถูกร้องขอให้อะไรล่ะ ให้ประสาน การเชื่อและการปฏิบัติ ใช่ไหมจะสลับกันคนละปีหรือจะอะไรยังไงเพื่อจะได้อยู่ร่วมกันในสังคมเอาศาสนามาคละเคล้ากัน อัลลอฮ์ก็ บอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่มาของการประทานซูเราะห์นี้แล้วในท้ายซูเราะห์อัลลอฮ์ก็บอกละกุมดีนุกุมวะลียดีนศาสนาของพวกเจ้าที่พวกเจ้าถือก็ถือไปสำหรับฉันก็คือศาสนาของฉันเอาศาสนาไปปนกันไม่ได้แต่ถ้ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของศาสนา ไม่เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาแล้วก็ต้องพิจารณาว่า เป็นคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมแต่พวกเขาไม่ได้เป็นศัตรูนะ ไม่ได้เป็นศัตรูถึงขนาดว่าเป็นคู่สงครามเนี่ยอาจารย์อามัดถ้าเป็นคู่สงครามเนี่ยเราจะไป ใช้วิธีการตัดต้นน้ำ ให้เขา
อืม
ขาดน้ำอะไรแต่อะไรอย่างนั้น ก็ไม่ได้นะ
ครับ
ดังนั้นในกรณีเนี่ยอย่างคนในบ้านในเมืองเราเนี่ยที่อยู่ร่วมกันเขาก็ไม่ได้แสดงการเป็นศัตรูเขาไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม ก็ยังเป็นอะไรล่ะเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมเรียนเป็นเพื่อนบ้านเป็นอะไรต่ออะไร
ครับ
ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็ถามว่าทำไงอ่ะอาจารย์อามัดลองชี้ประเด็นดิ
ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะเป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ยใช่ไหมเราก็ช่วยกันเพราะว่า มันมีหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกใครที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือเขา ก็เป็นหะดีษโดยรวมนะเพื่อนมนุษย์ตรงนี้นาสคำเนี้ยนะครับก็คือคนทั่วๆไปที่เราช่วยเขาอัลลอฮ์ก็จะช่วยเราก็คือให้ความเมตตาเนี่ยอย่าว่าแต่คนเลยแม้แต่สัตว์เนี่ย
ครับ อืม อืม
ที่มันกำลังจะจมน้ำไม่จมน้ำเนี่ยเราช่วยได้ไหม
ใช่ ได้ แม้กระ
หมานี่จะจมน้ำไม่จมน้ำเนี่ยสุนัขเนี่ย
อืม
เราช่วยมันได้ไหมมันจะตายแล้ว
แม่หมากับสุนัขนี่มันตัวเดียวกันอาจารย์มัด
หมาเนี่ยเอา
<laughs> อ้าว ก็หะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าหญิงคนหนึ่งได้เข้าสวรรค์เนี่ย ก็เพราะเอารองเท้าไป
เอา รองเท้าหนังอะนะ
ตักน้ำ มาให้หมาที่กำเย่และ
กำลังเหนื่อย
ให้
กระหายน้ำ
กระหายน้ำได้กินแปลว่าไอ้ความเมตตาของเขาที่มีต่อสัตว์เนี่ย เห็นไหมเป็นเหตุทำให้นางได้เข้าสวรรค์ในทางตรงกันข้ามนี่มีหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าหญิงคนหนึ่งต้องลงนรกก็เพราะสัตว์นี่แหละก็คือเลี้ยงแมวไว้
อืม
พอเลี้ยงแมวไว้ก็จับแมวใส่กรง
อืม
ไม่ปล่อยให้มันไปหาอาหารตามธรรมชาติของมัน
อืม
คือแมวเนี่ยถ้าไม่เลี้ยงมันไปหาอาหารนกหนูจิ้งจกอะไรของมันกินตามธรรมชาติมันก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ของมันเองแต่ว่าจับใส่กรงมันไปหาอาหารเองก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้จนกระทั่งมันตายคากรงอย่างอนาถเนี่ยนบีบอกว่านั่นน่ะหญิงคนเนี้ยต้องเข้านรกก็เพราะเนื่องจากแมว เพราะงั้นไอ้การที่เรามีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อืม อืม
ต่อสิงสาราสัตว์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
นี่ยังได้บุญเลย
ได้
ไม่กับสัตว์ เดรัจฉานนี่เรายังได้บุญ
ใช่
แล้วนับภาษาคนด้วยกันเนี่ย แม่และอาจารย์ถ้าเราไปช่วยเนี่ย ในนามของกลุ่มมุสลิมด้วยเนี่ยมันซื้อใจได้เหมือนกันอาจารย์ คนมุสลิมไหนว่าคนมุสลิมไม่ดีโหดร้ายอะไรเขาเห็นว่ามาช่วยฮะ
มาซื้อใจอีกแล้ว
นี่แหละครับ ซื้อใจ
แต่นี่ที่อาจารย์อะห์หมัดว่านี่คือซื้อใจในเรื่องของมุอามาลาต
มุอามาลาตไม่
ไม่ใช่ซื้อใจในเรื่องอิบาดะห์
เดี๋ยวซื้อใจใหญ่ได้จะจัดให้หนักเลยแหมอย่าวกสิเดี๋ยวใส่แรงเลยเอ
มันคนละประเด็นใช่ไหม
าคนละประเด็นนะ
คนละประเด็นนี่ในเรื่องมุอามาลาต
ไอ้อย่าง มุอามาลาตเนี่ยอย่างคนต่างศาสนิกเขามองดูพวกแขกเขาก็จะเรียกเรางั้นนะ
ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
พวกแขกมันก็ดีนะเฮ้ยมาคุมหงคุมหัวกันดูเนี่ยเฮ้ยแขกเนี่ยเห็นชื่อแขกนะน่าจะเป็นแขกเลยหน้าตาเหมือนพวกอิสลามอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เลือกว่าเขาก็ช่วยเราดีล่ะเฮ้ยแล้วไหนใครว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้ล่ะ
มันมีอย่างนี้อาจารย์อามัดคือภาพก่อนหน้านี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพวกเราเองน่ะได้ฉายภาพที่ไม่ดีออกไปให้เขา
นี่ไง
ได้แลเห็น
เราก็มีส่วน
เรามีส่วนก็คือเวลาเราจะจัดงานมัสยิดโรงเรียนการ์ดงานของเรานี่ร่อนไปทั่วเลย ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมไม่เป็นมุสลิมอยากได้ตังเขา
อืม อืม
แต่ในห้างร้านบริษัทร้านรวงอะไร
ครับ
เราร่อนการ์ดของเราไปให้เขานี่ทั่วรั่วหมดเลยแต่พอเขาร่อนการ์ดของเขามาให้เราเนี่ย
อืมสร้างอุโบสถ
ฝังลูกนิมิต
อืม
ผมมุสลิมครับ แต่ตอนจะเอาของเขาไม่ประกาศความเป็นมุสลิม แต่พอจะเสียตังค์ให้เขา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะไม่ได้เพราะงั้นเขาก็มองว่าไอ้พวกแขกเนี่ยเห็นแก่ตัว
ไม่ได้ อืม
ก็เพราะพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละ
อืม
ที่เราทำอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะงั้นเวลาเกิดอย่างเงี้ยเกิดวิกฤตหรือเกิด <coughs> เหตุ ใดๆก็ตามเนี่ยไอ้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นมนุษยธรรม
อืม
เป็นมนุษยธรรมหรือแม้กระทั่งคนบ้าน ดีกับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นมุสลิมเราก็อย่าไปริดรอนอย่าไปรังแกอย่าไปข่มเหงเขาอะไรเขาไม่ใช่
มันมีหลักฐานในอัลกุรอานบ้างไหมทำดีกับเขาเนี่ยมันยัง
ม
มีไหมอะไร
ี
ที่ เนี่ย
ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง
ว่าไงอัลลอฮ์ว่าไง
อัลลอฮฺบอกลายันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะลัมยุกาติลูกุมฟิดดีน วะลัมยุคริยุกุมมินดียาริกุมอันตะบัรรูฮุมวะตุกซิตูอิลัยฮิมอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีน
อืม
อัลลอฮฺบอกอัลลอฮฺไม่ห้ามนะ
อืม
ไม่ห้ามพวกเจ้า เกี่ยวกับบรรดาคนที่ไม่ได้เป็นมุสลิมที่เขาไม่ได้เป็นศัตรูเนี่ยนะ แล้วก็เขาไม่รุกรานมุสลิมเขาไม่ขับมุสลิมออกจากที่อยู่อาศัย
เขาก็อยู่ของเขา
เขา ไม่ได้เป็นมุสลิมแต่เขาไม่รุกรานเขาไม่ได้ตั้งตนเป็นศัตรูเนี่ย
เขาไม่รู้ ต่างคนต่างอยู่กัน
อัลลอฮ์ไม่ห้ามอันตะบัรรูฮุมที่จะทำดีกับพวกเขา
หมายถึงว่าไม่ห้ามคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยแต่ไปปฏิบัติดีกับพวกเขาเนี่ย ไม่ห้ามไม่มีปัญหา
วะตุกซิตูอิลัยฮิมและให้ความเป็นธรรม
อ่า
กับพวกเขา
อืม
คือต้องให้ความเป็นธรรมด้วยต้องรู้ผิดรู้ถูกด้วย
อ๋อ
อินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีนแท้จริงอัลลอฮ์รักผู้ที่ให้ความเป็นธรรม ถ้าสมมุติว่าสองคน บ้านของมุสลิมกับบ้านคนที่เป็นกาเฟรเนี่ยเขามีปัญหากัน
อืม
ไอ้เราก็เป็นเพื่อนบ้านก็อยู่ร่วมตรงนั้นด้วยแต่เราก็ ถูกผิดไม่รู้เข้าข้าง
อืม เข้าข้างแขกไว้ก่อน
มุสลิมไว้ก่อน
อืมแขกด้วยกัน
โดยที่ไม่รู้ว่าถูกผิดเป็นยังไงอย่างเนี้ยไม่ได้ คือเราต้องมีความเป็นธรรมถูกก็คือถูกผิดก็ค
ผิดื
อผิด
นี่อัลลอฮ์สั่งเลย
ครับใช่
อื มครับแม่
แต่ที่อัลลอฮ์ห้ามเนี่ยที่อัลลอฮ์บอกอินนามะยันฮากุมุลลอฮุอานิลลซีนะกอตะลูกุมฟิดดีนวะครยูกุมมินดียาริกุมวะฎอฮารูอะลาอิครอยิกุมที่อัลลอฮ์ห้ามก็คือกาเฟรชนิดที่เป็นศัตรูที่รุกรานมุสลิม
อืม อื
ใช่ไหมที่อะไรแล้วให้ความช่วยเหลือในการทำลายล้างมุสลิมและอิสลามอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อย่างนี้อัลลอฮ์ห้ามอันตะวัลลาฮุมในการที่จะไปผูกมิตรกับพวกเขา
อื
อย่างนี้อัลลอฮ์ห้าม
ม อ๋อต้องดูด้วย
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะไปเหมาหมดว่าห้ามทั้งหมดหรืออนุญาตทั้งหมดก็ไม่ได้คือก็ต้องเลือกเองเลือกด้วยนะถ้าเขาดีเราก็ดีตอบว่ากันนะถ้าเขาไม่ดีเขาพยายามที่จะ
ใช่ ใช่
คนด่ามุสลิมหลังจากที่เราอธิบายเขาฟังเขาไม่ฟังอันนั้นก็คุณก็อยู่ของคุณเถอะ
ก็ ไม่ต้องคบ
ก็ไม่ต้องคบกันก็แค่นั้นเองต่างคนต่างอยู่กันไปนะครับ
แต่นี้สภาพโดยรวมในสังคมในประเทศไทยเนี่ย มันหลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์หลายศาสนา
อืม
อยู่กันในบ้านนี้เมืองนี้ที่ผ่านมานี่เราก็อยู่กันได้อย่างสงบสุขสันติเพราะก็ต่างคนก็ต่าง
อืม
ถือศาสนาของใครของมัน
อืม
แล้วก็วิถีชีวิตของความเป็นอยู่ก็เอื้ออาทรกันไม่ละเมิดซึ่งกันและกัน
อืม
ใช่ไหม
อืม
แม้จะมีความเชื่อในเรื่องของศาสนาต่างกันต่างกันเราให้เกียรติเขาเขาก็ให้เกียรติเรา ไม่ใช่เขาเพื่อนบ้านสนิทกันเอาหมูมากินในบ้านเราอย่างเงี้ยเขาก็รู้เขาก็ไม่ทำใช่ป่ะ
อืม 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 ก็ <laughs> เออ
แล้วยังไง
ก็ทำไง
เพราะงั้นเราได้เห็นนะมีองค์กร มุสลิม มีองค์กรมุสลิมที่มารณรงค์ทั้งเปิดเผยแล้วก็ไม่เปิดเผยแล้วก็ที่เป็นข่าวแล้วก็ไม่ที่เป็นข่าวเพราะอันเนื่องมาจากว่าในสังคมของเราเดี๋ยวนี้
อืม
บางครั้ง บางคนก็มีกระบอกเสียงทำอะไรก็จะเป็นข่าวก็มีหรือคนบางกลุ่มทำอะไรแต่ว่าไม่เป็นข่าวก็มี แล้วเราก็แลเห็นด้วยสังคมมุสลิมของเราก็ไม่ได้นิ่งดูดาย
ครับ
ก็ยังมี องค์กรพี่น้องมุสลิมของเราช่วยกันบริจาคเพื่อไปให้ความช่วยเหลือ
ก็อย่างฉบับคอยริสซุนนะห์เนี่ย ที่นำโดย
คุณศิรัต
ใครนะ ซีรอสแย้มลัง
ครับ
เขาก็ขอบริจาคไลฟ์สด ครับแล้วก็ตอนนี้เห็นว่าเดินทางไปแล้วเนี่ย เดินทางไปช่วยกันแจกช่วยกันอะไรก็ดีขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้รับความสำเร็จนะครับแล้วก็ได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ก็อัลฮัมดุลิลละห์
อินชาอัลลอฮฺนะครับ อ้าวต่อไปนะสรุปช่วยได้นะบริจาคได้นะ
ได้
จะเอาเสื้อผ้าเงินทองน้ำดื่มอะไรช่วยบริจาคไปได้อัลฮัมดุลิลละห์ก็ได้ผลบุญด้วยก็ง่ายๆขนาดที่อาจารย์ยกมาว่าขนาดหมาสุนัข
อาจารย์
ที่มัน หิวกระหายเนี่ยเราเอาน้ำให้มันกินเนี่ยมันไม่มีปัญญาแล้วมันเป็นบ่อลึกเนี่ย
แต
นะ มันไม่มีปัญญาแล้วแต่ว่าคนช่วยมันเนี่ยนบีบอกได้บุญ
่ ครับแต่ว่าอาจารย์อะห์มัด
ครับ
เราก็ต้อง วงเล็บไว้อีกหน่อยละ ถ้าสมมุติว่าหลังจากเหตุการณ์น้ำท่วมมันจางลงไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าวัดวาอารามพระธาตุ มันเกิดชำรุดทรุดโทรม แล้วก็เขารณรงค์กันที่จะไปซ่อมแซม
อันนั้นเรื่องของเขาแล้วสิ
ได้ไหม
อันนั้นต้องเรื่องของเขาละเพราะเราบอกแล้วเนี่ยเรื่องศาสนานี่เราก็คงไม่เข้าไปยุ่งละแต่ในเรื่องคนจะเป็นจะตายเนี่ยเราดูแลได้เราช่วยได้
แต่ไปซ่อมพระธาตุอะไรนี่ไม่ได้
แต่ ไอ้เรื่องวัตถุอะไรเนี่ยเราคงไม่เข้าไปร่วมละ
โอเค
นะครับเราต้องแยกแยะนะครับ
ครับ
อ่ะต่อ